รีวิวเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องช่องสารคามบ้านทุ่งนะครับ
มาเด้อ
คลิปนี้ก็ไม่ได้
มื้อนี้ก็กินข้าวแลงคือเก่าล่ะครับ
ถ่าย เอาเสียงในฟิล์มมาได้ไง
ช่องทำกันช่องทำกันครับหลายช่องครับหลายช่องนี่พี่น้องเนอะหลายช่องเนอะช่องทำกัน
มี ห ลายช่องมาถ่ายทำ
เมนูอย่างแน่ปลา
อันนี้เปียฟัดแปด
แซลมอนแซลมอนต้ม
นะ
เปีย
ช่องอะไรก่อน
หัวแซลมอน
ฟัดแปด Channel
เปียกฟาสแปด
หอยลาย
วันนี้ผมพา มาชวนมา
ครับ
ต้มหัวปลาแซลมอนนะครับ
กินต้มหัวปลาแซลมอน
วันนี้มาสี่ช่องครับนี่อีกช่องหนึ่งครับ
อันนี้หัวกุ้งทอด
สารคามบ้านทุ่ง
สาขาบ้านทุ่งก็มาครับ
รสชาติเป็นไงครับ
วันนี้ ส้มตำ กับบะฮุงเฮิม
ครับ
อันนี้มี
เต็มคำเลย
ครับ
บัก
มาหลายช่องมาหลายช่อง
ถั่วทอด
อร่อยไหมป๋า
หอยลายเชล อันนี้คางครับคางกุ้ง
ทางกุ้ง
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ผลไม้รวม
เนี่ย
ผลไม้ไอ้ท้องถิ่น นะครับ มีอันนี้ด้วยนี่กินหมดแล้ว
ตัดเข้ามารวม 2-3 ขีดก็ไป
ยังก่อเพื่อน
แคบหมูฮะ
กระถินต้นกระถิน
กระถิน
นะครับมาข้าวแลงกินกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวท้ายคลิปจะมี ของดีให้ดูนะครับวันนี้รถเอามาซ่อม
โชคเอาโชคด้วยกัน
นี่คันนี้
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย
เดี๋ยวให้ดูทะเบียน รถ มันจะชอบออกนะครับออกทะเบียน รถ ที่มีปัญหาเนี่ยแหละมันจะ แล้วแต่ใคร ตาถึงเนาะ อยากได้ตัวไหนก็ซื้อเอา นะครับท้ายคลิป คลิปนี้ไม่ยาวนะครับก็ประมาณ2 นาที
เอาคุยอะไรใส่มาไป
ดู
อะไรครับ
นะ
เอาลองมา
พี่อุ๋ยของเรา
บอก
อย่างแซบอย่างแซบ
เดี๋ยว
ยืนเวียนเนี่ย
ช่องนี้ก็ยังไม่หายไปไหนยังอยู่เนาะ
อยู่มันแนมอยู่มันแนม
ช่องนี้ยังก็
บันไลกันที่ฟาร์ม
บ้านนี้ฟาร์ม
หลายช่องพี่น้อง
อันนี้ช่องยังนี่ ฮะ
อุ้ย
ช่องคลอดช่องคลอด
ช่องปุ้ย ช่องยัง
ช่องคลอด
ซื้อช่องอะไร
สองอย่างเราลืมซื้อ
เอา <laughs> ลืมซื้อจากช่องจากของ
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
เออเปีย
เปียกฟาดแปดด้วย
อ๋อ ผมเปลี่ยนซื้อไม่เดี๋ยว
เอา พอดีเราทำอู่นะครับอู่ซ่อมรถอยู่ แถว ที่รับปริญญามมสนะครับมเก่า เนื้ออยู่ฝั่งมเก่า อู่อยู่ตรงข้ามนะครับ มีอู่มีรถมาซ่อม หลายคันนี่ แต่รถสร้างกับเต็มลานแล้ว
คนเขามาเบิ่งนั่นในอันข้อมูลนั่นแผนที่หลายแล้ว
นะครับ
เรื่องอะไรเนาะ
แผนที่ทางผมอัปเดตนั้นเห็นบ่แต่ว่าลืมมันถ่ายรูปมื้อเช้านี้
ตกทุกเย็นทุกวันเราก็จะทำกับข้าวกินกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ
ถ่ายรูปอัปเดตมันมีหลาย
ได้ใครเครียดครับรีแลกซ์กัน
นี่นะครับมีกับข้าว ใครมีอะไรก็หิ้วมา
เอ๊ะเขาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดจากไหนอย่างดีป่ะ
นี่นะครับ
ยิ้มเลยนะ
เนาะ
ยิ้ม
ก็ฝากติดตามนะครับ
กะใส่ แค่เนี่ยมาตำเส้นเนี่ยเอาแค่กระเทียม
องค์เราก็มีพร้อมนะครับด้านหลัง
กระเทียมกับปรุงรสเพิ่มก็คือเพิ่มเส้นเนี่ยอันนี้เป็นซีฟู้ดแล้ว
ฝาก FC ติดตาม
กินนะผมคงมีหรอ
ก็จะมี
เราควรจะกินกับซีฟู้ดแหมอุ้ยตายเห็นว่ากินน้ำเหนียวคนมากินน้ำบะ
ถ้าคลิปนี้ก็จะมี
มันมาเข้ากันมาเข้ากัน
หุ่งเหรอ
ใบ ดูอาจจะมีเลขเด็ดๆนะครับก่อนหวยออกเนาะ
เข้ากัน
ที่จัดเนี่ย
ใครชอบ
เนี่ยตำ
ไม่ดี
ตัวไหนก็ไปซื้อลอตเตอรี่เอาเนาะ
กระเทียมใส่เนี่ยปุ้ยก็บีบบักนาวใส่ปรุงเราได้ซื้อกับน้ำกระเทียมดองจบได้
เสียดายวันนี้ที่ร้านไม่ได้
ซื้อในดีไหมดีเอาซื้อไก่ซื้อแต่มันต้มกินเนี่ย
บาพอถือกว่า
จุดธูปนะครับเพราะว่า
อันนี้ซื้อร้อยไหม
ถือกว่าบักไหน
คราวที่แล้วแม่ครัวนี่ได้3ตัวตรง
วันนี้เขาขายเป็นลูกหัวเป็นร้อย
3ตัวตรงเลย
เป็นโลครับ
เป็นร้อย
อ้าวก็ฝากด้วยนะครับพี่น้อง
ผมว่าถึง
ไม่มันทำเป็นแพ็คถุงไว้แต่ต้องเอาไปชั่งน้ำหนักอีกทีนะ
คลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
โอ้ไปทางที่เขา
ค่ะ
ถือว่าในถูกอ่ะ
กินข้าวแลงด้วยกัน
ไม่มันก็มีที่เดียวแต่มันจะทำถุงหนึ่งมีสองหัว
หัวปลาแซลมอนพระเอกของเรา สวัสดีครับ
แต่ว่าต้องไป